จงหาอัตรากำไรบวกเพิ่ม อันนี้ปะใช่ไหมโดยใช้อัตราผลตอบแทนจากการลงทุน ข้ามโซนไหม
ค่ะ
โอเค จงหาอะไรคะ อัตรากำไรบวกเพิ่มโดยใช้อะไร
บวกเพิ่ม
อัตราผลตอบแทนจากการ
ลงทุน
ลงทุน ถ้าสั่งแบบนี้นะคะ คุณต้องหาอัตรากำไรบวกเพิ่มจากสูตรยากๆ สูตรยากๆ คุ้นๆไหมคะกำไรส่วนด้วยหน่วยบวกอะไรคะ บาทคูณกับบาทต่อหน่วย จะมาแตะสูตรนี้ก็ต่อเมื่อสั่งข้ามโซนแบบนี้ ถ้าไม่สั่งไม่ต้องยุ่งกันเลย get ไหม get ไหมได้ไหมเวลาแยกไม่ออก แล้วคราวนี้ยังไงต่อ ถ้าหนูได้เปอร์เซ็นต์จากสูตรนี้ค่ะ เวลาคูณต้นทุนจะไม่ใช้ต้นทุนแบบอันเก่าแล้ว ต้นทุนที่ใช้ต้องเป็นต้นทุนจากสูตรเช่นกัน แต่มี 2 ตัวคือบาทกับบาทต่ออะไร ต่อหน่วย
ตอน
ถ้าหนูใช้เปอร์เซ็นต์จากสูตร ก็ต้องใช้ต้นทุนจากสูตรจำแบบนี้ ใช้ตัวบนหรือตัวล่าง ตัวล่างเพราะราคาเป็นต่อชิ้น ต้นทุนก็ต้องเป็นต่อชิ้นด้วยจำสูตรนี้ได้ไหมคะ ไหนๆเขียนแล้วขอท่องนิดนึง สูตรนี้มี 2 อันคือเต็มกับแปรเต็มจำยังไงคะ ในนอกโรงงานเจอใครก่อน นอกอ่ะข้างบนเป็นนอกข้างล่างเป็นใน
นอก
อีกอันนึงแบบผันแปรแยกเป็นผันแปรกับคงที่เรียงตามอักษรธรรมดาเลย F กับ V ถูกไหมคะ ใครมาก่อน
เอฟ
F เอา F ขึ้นก่อน ข้างล่างก็เป็นแค่ VC ย้ำก่อน ถ้าหนูใช้เปอร์เซ็นต์จากสูตรนี้ เวลาเอาไปคูณกับต้นทุน ต้นทุนต้องมาจากตัวไหนตัวล่างคนละเรื่องกับตรงนี้
ตัวล่าง
แยกประเด็นได้ยัง โอเค บท 9 พี่ว่าเก็บเต็มได้ ทั้งหมดที่อยู่บนกระดาษอยู่ในชีตแล้ว น่าจะคล้ายๆกันก็ให้เวลาหนูเช็คแป๊บหนึ่ง